รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินนะครับพบกันเป็นประจำครับทุกคืนวันจันทร์เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีทางททบห้านะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาแถววัดเสาธงหินนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับและผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจเสื้อยืดมือสองครับและธุรกิจเสื้อยืดมือสองนี้จะทำงานทำเงินให้คุณได้ยังไงตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่าธุรกิจที่จะนำพามาวันนี้นี่น่าสนใจมากครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเก่งเสื้อยืดมือสองผมอยู่กับคุณกำพลเสี้ยนป๋องขอเรียกสั้นว่าคุณเก่งนะครับพี่เก่งสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ พี่เก่งถามความเป็นมาเป็นไปนิดหนึ่งครับก่อนที่จะมาทำเสื้อผ้านี้พี่เก่งทำอะไรมาก่อน
จริงๆ ถ้าถ้าเมื่อก่อนเลยก็จะเป็นหนุ่มออฟฟิศ
หัวออฟฟิศ
หนุ่มออฟฟิศครับทำพวก
ทำอะไรฮะ
เอ่อเจ้าหน้าที่ต่างประเทศเกี่ยวกับพวกโลจิสติกนำเข้าส่งออก อ่าก็เรียนจบมหาวิทยาลัยปกติแต่งตัวสแล็กเน็กไท
อ๋อ ครับ อ่า
หรูหรา
แต่นี่คนละแนวเลยนะ
ไม่นะครับแต่จริงๆด้านในเราก็อยากจะแต่งอย่างนี้ไปทำงานเหมือนกันแต่จริงๆเราอยากจะใส่กางเกงยีนไปทำงานในการประชุมอะไรเหมือนกันแต่ว่า
เราชอบแบบนี้เออ มันไม่ได้
อ่ามันก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งแต่คราวนี้ปุ๊บ
เออ
อ่าเสื้อผ้าที่ที่เราอย่างเงี้ยเราก็ใส่กันมาผมผมใส่ตั้งแต่เรียนแล้วครับเราชื่นชอบว่าไอ้ของมือสอง
อืม อืม อืม
เฮ้ยบางบางทีมันมีเสน่ห์ที่ที่ที่ชอบตั้งแต่แรกคือ หาซื้อค่อนข้างยากในยุคนั้นแล้วก็
อืม
เซ็นทรัลเดอะมอลล์หรือว่าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆมันไม่มี
หายาก
หายากแล้วเราก็ประมาณว่า อินดี้อะยุค
เหมือนเหมือนเราชอบของมือสองอยู่แล้วมันมีความขลังของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับมันมีความขลังหนึ่งแหละว่ามันไม่ค่อยซ้ำกับใคร
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นยังยังยังไม่คิดถึงว่าวัตถุดิบมันจะดีไหมมันจะมาจากไหนเอาเป็นว่าวัยรุ่นตอนนั้นคือใส่แล้วมัน
ครับ
มันโอเคมันมันมันเฮ้ยมันมันบางครั้งเราไปซื้อเสื้อในห้างเนี่ย
อา ครับ
มันซ้ำกับเพื่อนหรือว่าเฮ้ยใครไปซื้อมาใส่ปุ๊บก็โดนเพื่อนคนนี้มาใส่ใส่ใส่ซ้ำอันนี้ความคิดในสมัยวัยรุ่นที่ที่เราใส่ใส่มาเรื่อยๆแต่พอเราใส่มาเรื่อยๆจนจนโตมาเรื่อยๆเราก็เริ่มเริ่มรู้คุณค่าของมันว่า
อืม เออ ครับ อืม
เสื้อมันดีคุณภาพ
อืม
Made in ยู เอส เอ อะไรอย่างงี้รู้สึกว่าคุณภาพหรือวัตถุดิบในสมัยยุคนั้นน่ะที่ยู
ครับ
เอส เอ เป็นคนผลิตน่ะ มันดี
อื
แล้วก็เราก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เป็น
ม แต่เราก็เริ่มเล่นเหมือนเหมือนเล่นเสื้อผ้ามือสองมาตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ อ่าเริ่มซื้อเป็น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 ฝ่ายซื้อก่อนอยู่แล้วซื้อหนัก
ครับ ครับ
ซื้อหนักเลยเจอตัวนี้ชอบแนวนี้เราแต่งตัวประมาณนี้อายุเท่านั้นก็อาจจะแต่งตัวอ่าแนวสเก็ต
อา
street โตขึ้นมาหน่อยก็เล่นผ้ามันเก่าขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยพอพอมองมาเรื่อยๆใส่ใส่
ครับ อืม แล้วทีนี้พอมา มาทำงานเป็นอยู่ด้านโลจิสติกส์ แล้วทีนี้มานึกยังไงครับว่าเราจะมา เฮ้ย เสื้อผ้ามือสองมันน่าเล่น อย่างเงี้ย
แต่จริงๆก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเราผมว่ามันมันเริ่มเบื่อของงานประจำไม่รู้ว่าเบื่อยังไงบ้างใช่แต่จริงๆเงินเดือนอะไรมันเราก็ยังพอมีอยู่แต่คิดว่า
อ๋อมาจุดจุดของความเบื่อมาก่อน ครับ <clears throat>
เอ่อผมว่าเช้ามาเนี่ยถ้า ถ้าไม่อยากจะไปทำงานเนี่ย
อา
มันรู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อแล้วอาจจะไปเจอเพื่อนร่วมงานอย่างนี้หรือว่าเช้ามาเป็นกิจวัตรประจำวันหลักๆคือเฮ้ยตื่นเช้าจังตีห้าหกโมงกว่าจะไปถึงออฟฟิศแปดโมงเลิกงานห้าโมงเป็น
อา อ๋อปัจจัยหลายอย่าง อืม อืม
routine มาเรื่อยๆแล้วก็ พออายุจะเข้าเลขสามเนี่ย
ครับ
อยากจะมีธุรกิจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจดีกว่า
อ
แต่เรายังไม่มีเงินืทุนที่สามารถ
ม
เปิดบริษัทใหญ่ๆเองเลยไปกู้มาไปอะไรมาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อย่างที่บอกว่าเริ่มเอาของตัวเองนี่แหละไปตามตลาดนัดรถคลาสสิกต่างๆ
อืม อ๋อ เหรอเริ่ม เริ่มจาก เริ่มจากจุดเล็ก ๆ ของเราก่อน เอาเสื้อผ้าตัวเองเนี่ยเหรอครับ?
ใช่ครับ เสื้อผ้าตัวเองก่อนก็ที่เราซื้อมานี่แหละแล้วก็เราก็จะมีมอเตอร์ไซค์คลาสสิกคันหนึ่ง
อา อ๋อ แต่เราซื้อหนักอยู่แล้วตอนแรกๆครับ
เราซื้อหนักอยู่แล้วเราก็มีมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่เราเราซื้อมาเท่านี้เอาเป็นว่าไม่ต้องขายได้กำไรหรอกครับแค่แค่ตอนนั้นก็คือได้เอารถมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่ง
ครับ อา อืม
ออกไปตามตลาดนัดเปิดท้ายที่มีกลุ่มคนขับเหมือนกัน
อันนั้นคือลาออกได้ยัง?
ตอนนี้ยัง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 
ยังยังทำคู่ไปด้วย
ยังยังยัง
เหมือน เหมือนลองเล่นขายของดูก่อน
อ่าคือแบบว่าเสริมเสริมแต่จริงๆยังยังไม่คิดจะลาออกอะไรแต่ว่าเราเราแค่เสริมดูจริงๆก็อ่าจะไปไปไปตามตลาดนัดต่างๆที่ที่วัยรุ่นเดินตอนนี้ตอนนั้นมันก็ต้องมีการซื้อของซื้ออะไร
ครับ หา ลองหาธุรกิจทำ อืม ครับ
แต่เราคิดว่าเอ้ยเราเอาตรงนี้ไปขายบ้าง
อืม
เราเห็นเห็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพื่อนกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยมันก็แนวเดียวกับเราถ้าเรามาขายบ้างแล้วเราขายราคาที่
อืม
ที่ตอนแรกไม่หวังกำไรอะไรแล้วก็หวังหวังคิดว่ากระจายสินค้ามาบ้างหรือมีการแลกเปลี่ยนตัวนี้เราเบื่อแล้วเราอาจจะได้เปลี่ยนตัวใหม่มาในในใน
ครับ อืม อืม อืม
ในกลุ่มตลาดที่ อ่าตอนนี้ตลาดเขาเรียกตลาดกลุ่มรถของวินเทจของเก่าอะไรเงี้ยในยุคนั้นพอวันนี้ขายสักพักหนึ่งของเราเริ่มหมด
ครับ อา เออ
เราก็ต้องหาแล้วคราวนี้
หาของที่ไหนแล้วล่ะ <chuckles> หาที่ไหนแล้วล่ะ
อ้าวทำไม มันก็จะมีจุดว่าไม่น่าขายถูกเลยนะอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเริ่มหาแล้ว
อา ครับ
ในยุคสัก อ่าผมว่าน่าจะเกือบสิบปีเนี่ย
อืม
ทุกคนเลยผมว่าแวบแรกนี้ถ้าจะหาของเก่าต้องไปนู่นนะครับโรงเกลือ
อืม
อรัญญประเทศ
อ๋อ นั่นก็คือเป็นจุดแรกที่เราไปเริ่มหา
จุดแรกก่อนเพราะว่าตอนนั้นสิ่งสิ่งที่นึกออกในวัยที่จะทำคือเราไม่รู้หรอกว่าจะไปเอาที่ไหน
ครับ
แต่ได้ปากต่อปากหรือการได้ยินมาแล้วว่าไปไปลุยกัน
อืม
ในยุคนั้นก็ของดีของ ผมว่ายังพอมีแต่
ตอนนั้นเริ่ม เริ่มเมื่อตอนปีไหนครับ ต อย่างเก่ง
โอ้โห
เก่งมือสองนี่มากี่ปีแล้วครับ?
ถ้าเก่งมือสองเนี่ยเอาถ้าเป็นขายปลีกเนี่ยผมว่าน่าจะ เกือบ เกือบสิบปีได้ไหมครับ ในในในตั้งแต่ขายปลีกกันมานะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าขายส่งหลักๆเริ่มมีร้านอยู่กับที่โดยที่เราไม่ได้วิ่งไปไหนละ เริ่มเริ่มจะขายขายส่ง ได้ประมาณสัก
อืม
ห้า ปีได้ครับ ปีนี้เข้าปีที่ ห้า
อืม แต่จุดแรกที่เราเริ่มหาก็เลยไปหาที่โรงเกลือ
นั่นแหละ อ่า มาก่อน
อา
แม้กระทั่งแต่ยังบอกว่า อ่า การขาย ขาย ขาย ขายส่งเนี่ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน
ครับ
แต่การขายปลีกเนี่ย เอ่อ ผมก็เริ่มจากการที่แบบอยากจะซื้อเยอะขึ้น
เริ่มวิ่ง อา
อยากจะซื้อเยอะขึ้นเพื่อให้
หมายถึงยังไงเริ่มซื้อเยอะ
ก็คือจาก จากการที่รับมาเป็นกระ ไป ไปคัดเป็นเล็กๆก็ซื้อเป็นกระสอบ
ครับ
จากการซื้อกระสอบขายดีขึ้น
อา
ก็ต้องการซื้อ สองสาม กระสอบเพื่อให้ต้นทุนเรา เราถูกลง
อ๋อ เหมือนพอซื้อเยอะต้นทุนเราก็จะลดลง
ถูกถูกต้องครับ เราก็พอซื้อไปซื้อ ก็คือเหมือนเรา เราเริ่มจากขายแล้วอะ ตอนนี้ก็
แล้วไปซื้อยังไง ซื้อมาเป็น เป็นโลหรือเป็น เขาขายเป็นไง?
จริงๆกระสอบหนึ่งมาเนี่ยครับ มันก็จะมีเป็น เป็น เมื่อก่อนจะเป็นกระสอบร้อยโลเลยครับ
อ้าว เหรอ?
ใหญ่ๆ บางทีต้อง ต้องลงไปถึงใต้
ต้องไปถึงใต้เลย
นราธิวาส ตลาดคลองแงะอะไรที่เมื่อก่อนแต่มันต้องไปถึงนั่นกันเลย แต่นี่มันก็ไกลไปแล้วช่วงนี้ก็
อืม
ก็ก็อันตรายนิดนึงเราก็ห่าง
อันตรายนิดหนึ่ง
ห่างมาบ้าง แต่ก็จะมีสั่งของมาบ้างอะไรบ้างโดยที่เราไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องเสี่ยงตกลงไป
อื
อ่า
ม ทีนี้ก็เลยเริ่ม เริ่มรู้จุดที่จะหาซื้ออะไรมาเยอะขึ้น ๆ แล้ว
ใช่ พอเยอะขึ้นปุ๊บ เอ่อ จริงๆเราขายปลีกนี่แหละ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาเสร็จแล้วแบบ
ครับ
อ่ะร้านนี้มันมีเยอะนะ
แล้วตอนเออ แล้วตอนช่วงแรก ๆ นี่ยังขายปลีก ยัง ยังวิ่ง วิ่งขายตามตลาดนัดอยู่ไหมครับ?
ใช่ ๆ ขายปลีกต้อง ต้อง เราต้องเรียนรู้จากการขายตลาดนัดมาก่อน เรา
อ๋อ
เรา ไอ้ที่เรียกอะไร ไป ไป ไปหาประสบการณ์โดยโดย
ครับ
โดยตรง
หาประสบการณ์จริงโดยตรงเลย
แล้วก็ ใช่ ใช่ ขายเอง ขายเอง พอขายสักพักหนึ่งครับ ผม เหมือน ผมมอง มองดูแล้วว่า เหมือน เหมือน เหมือนผมว่าเล่นดนตรี หรือว่าผมมองเห็นดารานักแสดงบางคนที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ย
อา
พอ พอเราถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราอยากจะมาเป็นเบื้องหลังบ้าง เป็น
ครับ
backup เป็นโปรดิวเซอร์ หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่
อา
ที่พอเปิดร้านขายส่งเนี่ย จุดมุ่งหมายแรกเลย อยากจะสอนแนะนำ
อืม
หมายถึงว่าเราตั้งใจตั้งแต่ขายนะว่าถ้าเราวันหนึ่งร้านเรามีชื่อเสียงมาหรือขายเนี่ย โดยที่ ที่มือใหม่เข้ามาเนี่ยผมว่ามีเยอะ
อืมเยอะๆ
แต่เสน่ห์อย่างที่บอกว่าเสื้อบางตัวถ้าไม่รู้เลยเราก็ขายยาก ผมอยากจะเป็นคนแนะนำ
อืม อืม
แบบว่าส่วนเขาจะไปต่อยอดไปต่ออะไรเอง ผมว่าก็เป็นเป็น
อืม
เป็น เป็นหนึ่งช่องทางนึง แต่ว่ามาร้านผมเนี่ย
อืม
หนึ่งแหละคุณได้ปรับพื้นฐานละ ปรับทัศนคติในการที่จะไปขายเพราะว่าเสื้อเรามันไม่ใช่เสื้อเป็น
อืม อา
เป็น
เพราะเสื้อเป็นแนว ๆ กันนะ
ใช่ มันเป็นแฟชั่น ไม่ใช่เสื้อเป็น เป็น เป็น เป็นกรุ๊ปเดียวเป็น Fashion อย่างที่บอกเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย
ครับ
มีทุกแนวเลย
ครับ อืม
จะเป็นแนว อ่ะ กลุ่มใหญ่หน่อย Harley Davidson กลุ่ม street ใส่ Adidas Nike กลุ่มแนวการ์ตูน
อากลุ่มร็อก
กลุ่มร็อก กลุ่มเพลงร็อก
เออ
มีทุกกลุ่ม
เออ
อย่างน้อยเราปรับพื้นฐานว่าพี่มันมีหลายกลุ่มนะ ในการที่จะขาย
ครับ
หรือว่าจะมีเสื้อธรรมดาที่ขายตามตลาดทั่วไป หกสิบ บาท สามตัวร้อยกองกับพื้น อ่ะ
ก็มีหลายรูปแบบ
ก็มีหลายรูปแบบไปต้อง ต้องแนะแนะนำและแนะแนว
อืม
อันดับแรกเขาก่อนเลย
อืม ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่คิดเลยว่าเสื้อผ้าบางตัวนะครับ ของมือสองนั่นแหละ มีคุณค่าถึงตัว สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันครับ สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส กลับมาคุยกันต่อครับคุณผู้ชม คราวนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ว่าเวลาเราจะขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเราจะขายยังไง พี่เก่งครับอย่างไอ้ถุงที่มาอย่างเงี้ยนี่คือเวลาเราไปหาสินค้ามามาอย่างนี้เลยเหรอ
มาอย่างนี้
แล้วเราจะรู้ไหมข้างในมีอะไร
ใช่หนึ่งอ่ะไม่รู้
ไม่รู้
หนึ่งไม่รู้เลยแต่ก็แต่ก่อนจะมาขายเราก็ต้องลอง
โอ้ ครับ
ว่าไอ้ที่เรารับมาเท่านี้ที่อยากจะขายลูกค้าเท่านี้ข้างในมันมีอะไรบ้าง คือต้องลอง
อ๋อเหมือนตาบอดเหมือนกัน
ต้องต้องตาบอดเหมือนกันอย่างที่บอกว่าก็ต้องลองผิดลองถูกมาบางทีเมื่อก่อนยุคนั้นเปิดมาอาจจะเสียไปครึ่งกระสอบก็มี
ฮะ ครับ อุ้ยเหรอ
มีมีเยอะแยะมากมายโดยโดยที่เราก่อนอย่างที่บอกต้องลองครับบางทีผมนั่งเปิดห้ากระสอบสิบกระสอบเพื่อหาค่าเฉลี่ยดูว่า
ครับ
ไอ้สิบกระสอบเนี่ยถ้ามันเสียลูกสองลูกหรือว่าเสียไปประมาณเนี้ยถือว่ามันโอเคนะในการแล้วก็พอลูกค้าที่จะมารับ
อืม
โดยมากแล้วเขาจะเข้าใจว่าผ้ากระสอบมันคือผ้ากระสอบมันไม่ใช่มาว่า
จะมาเรียบเป๊ะอย่างเงี้ย
เป๊ะ เอาโหพร้อมอย่างนี้โดยโดยลูกค้าส่วนมากก็จะเข้าใจหรือเวลาลูกค้ามาที่ร้านเราก็จะชี้ชัดก่อนว่า
อืม
พี่เป็นอย่างนี้นะผ้าเป็นอย่างนี้นะ
อืม
อ่าแต่แต่เวลาอย่างที่บอกว่าที่ผมหาหลายๆแหล่งเนี่ยราคามันจะมาต่างกัน
ครับ
ผ้าในกระสอบสไตล์ก็ต่างกัน
อ๋อแต่ละจุดแต่ละที่ค้าขายก็ไม่เหมือนกัน
ที่เอามาเนี่ยครับ ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
อย่างนาเกลือก็ราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
ทางใต้ราคาหนึ่ง
ใช่ครับตะวันออกราคา
ทางตะวันออกราคาหนึ่ง
ใช่ครับเราก็พยายามหามาหลายๆที่
ครับ
แล้วก็อ่ะเกรดตอนนี้
เอาแล้วอย่างพวกนี้เราต้องเราเราจะต้องวิ่งไปดูเองไหมครับหรือว่ามีคนดู
ตัวแรกต้องวิ่งดูก่อนนะครับ
อ๋อเหรอ
เราต้องเราต้องดูก่อน แต่หลังๆพอร้านเราร้านเราโตขึ้นก็เริ่มมีเซลล์หรือมีอะไรมาเสนอที่ร้าน
เราสั่งเลย ครับ อ๋อ
มาแกะให้ดูที่ร้านมันก็จะสบายขึ้น
เออ
อ่ะเขาแกะมาดูอ่ะพี่ขอดูกระสอบนี้เป็นยังไงอ่ะเป็นอย่างนี้อ่าแต่อย่างที่บอกว่าในกระสอบหนึ่งของเขาเขาอาจจะมี เอาตัวแจ่มๆให้เราดูก็ได้แต่สุดท้ายเราก็ต้องลองซื้อซื้อของเขามาเป็นปกติแล้วก็เรามาลองดูสองกระสอบสามกระสอบบางทีเปิดไปสองกระสอบมันดีปุ๊บโอเคกระสอบสามไม่ไม่ต้องละแต่ถ้าหนึ่งสองมันยัง
อืม ลองเรา อืม
เอ๊ะมันยังมีมันยังมีมันยังเขาเรียกว่าเออเปิดกระสอบมัน
ยังขาดทุนเยอะ
มันไม่วิ้งอ่ะ
อ๋ออ๋อ
มันยังมีเสียบ้างหรือว่า
ครับ
ซื้อมาราคาแพงมากแต่เปิดมายังเท่ากับ กระสอบที่เราขายถูกๆมันก็ไม่คุ้มที่จะไปขายต่อเราคือเหมือนว่าต้องต้องต้องดูแลครับ
อื ม ครับ
เพราะหนึ่งเลยเราก็ไม่เห็น
อืมใช่
ลูกค้ามาก็ไม่เห็นใช่ใช่แต่ร้านผมมาบางที
เราไม่ได้ เราไม่เห็นอะไรเลย
ก็จะไม่ขายในกรณีว่าคุณมาแล้วผมยกไปผมก็คุณแกะ
แกะให้ดูก่อน
แกะให้ดูก่อนคุณจะเอากี่ตัวก็จะมีขั้นต่ำไปคือบางคนมาคัดเฉพาะสวยๆงามๆไปบางคนมาคัดใส่เองครับไม่ต้องไปขายเลย
อ๋อ แต่พูดถึงว่าเราก็รับความเสี่ยงในเสื้อผ้าที่มันสุ่มเสีย
หนึ่งมันต้องเสี่ยง
อ่า
ไอ้ในตอนนี้ก็คือมันก็จะดีขึ้นไม่ต้องสุ่มสุ่มสุ่มเสี่ยงว่าเสียมากไปครึ่งกระสอบมันไม่มีแล้วครับตอนนี้สังเกตว่าในกระสอบเนี่ยครับมันจะมีป้ายเปอร์
ครับ อ่า อ๋อ
label ที่เป็น เป็นเสื้อ dead stock ผมว่าตอนนี้
อืมเสื้อ deadstock คือเสื้อที่ขาดตลาดแล้วไม่มีแล้ว
ถ้าลอง คือตอนนี้ครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้มันคืออาจจะว่าว่า มันเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่เสื้อตามบ้านมาบริจาคเหมือนห้าปีสิบปีที่แล้ว
อืมอืม
เมืองนอกอาจจะเป็นที่เขาแพ็คมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็น shop
อื ม
export import หรือว่า shop store อะไรของเขาที่โลสต็อกร้านสต็อกหรือ บริจาคมาเป็นเป็นเป็นเสื้อที่มันยังใส่ได้อยู่
อืม ครับ
สภาพมันเลยดีในยุคปัจจุบันนี้
ครับ
แต่ไอ้ไอ้ของแพงๆของหรูๆ
เออ
ไอ้ของไม่ใช่ของหรูๆของดีๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงซึ่งของดีๆส่วนมากแล้วมันบางทีมันอยู่ตามบ้านเรือนที่ตามเขามาบริจาคมากกว่าแต่มันก็ต้องสุ่มเสี่ยงกับการที่เสื้อขาดเสื้อเปื้อนเยอะแต่ถ้ารูปแบบลักษณะการขายที่เรามาทำตรงนี้อยากให้ลูกขายได้มันก็ต้องสภาพดีทั้งกระสอบ
อา อืม อืม ครับ
แต่ส่วนบอกว่าผมเปิดมาเนี่ยในกระสอบเนี่ยเจอของดีๆที่เอาไปขายหลักร้อยหลักสี่ห้าร้อยหลักพันผมว่าเจอสักยี่สิบตัวสามสิบตัวก็คุ้มแล้วครับแล้วที่เหลือเนี่ยเอาไปขายกันห้าสิบหกสิบบาท
อืม อืม อืม
สบายเพราะว่าโดนนี้
อ๋อเหมือน เหมือนเราก็แบ่ง แบ่งเกรดมา สมมุติว่าแกะมาเจอตัวที่คุณภาพไม่ค่อยดีหน่อย เราก็ขายอย่าง อย่างตัวนี้ก็
ใช่ก็
ห้าสิบ บาท
ก็จะแนะนำลูกค้า
อา
ว่าพี่เอาเกรดนี้มาจริงๆเขาบอกกระสอบนี้เปิดมาเนี่ยอย่างอย่างสมมติว่ามีลูกค้าเข้ามาปุ๊บ
ครับ
ศูนย์เลยแกะออกมาเนี่ยอ้าวตัวเองนั่งคุยกันกับแฟนหรือว่านั่งคุยกับคนในครอบครัวไอ้นี่มันเสื้ออะไรอ่ะ
เออ
มันจะขายได้เท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกว่าเสื้อมือสองบางตัวใหม่มากแต่ขายได้ไม่เกินร้อยแต่บางตัวเนี่ยเก่าจนแบบ
อา อย่างเงี้ย ๆ ๆอย่างตัวเนี้ยอย่างตัวนี้
ขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างบางตัวเก่าๆลุ่ยๆอย่างเงี้ยบางทีมูลค่าหรือราคาเนี่ยสูงมาก
อย่างตัวนี้ นี่ คุณผู้ชมครับ นี่ บางมากนะครับเนี่ย เออ แต่ความเก่าของมันอันนี้นะครับ ขายเท่าไรนะ
จริงๆนี่พวกนี้ก็ไม่ขายละจริงๆถ้าเขาขายกันเนี่ยอาจจะแค่พันสองพันตามตามร้านตามอะไรบางคนแปดร้อยแต่ผมว่าเอ่อเพราะผมใส่เองมาตั้งนานจนให้มันบางขนาดนี้
พี่เก่ง ไม่ขายแล้ว เออ เออ นี่คือจากสีที่เป็นสีแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้เลย
ใช่ครับสีเข้มๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะถ้าการใส่เรื่อยๆบ่อยๆแต่อย่างที่บอกว่า
อา แต่กลายเป็นว่า
คุณภาพของของเสื้อเก่าๆอย่างเงี้ยมันจะมีปีบอกอยู่หนึ่งเก้าแปดเก้าบางทีมันก็เกือบจะสามสิบปีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องคอชายบางทีผมว่ามันคุณภาพอย่างที่ผมบอกแต่แรกครับ
อา อืม อืม
วัตถุดิบมันโอเค
กลายเป็น ยิ่งบางยิ่งถูก เอ๊ย ยิ่งบางยิ่งแพง
ถูกก็ยิ่งเก่า
ยิ่งเก่ายิ่งแพงดูสิ
อ่าให้ให้เห็นภาพเลยเหมือนรถโฟล์กตู้รถเต่าเวสป้าบางทีสตาร์ทติดยากมากสนิมกินทั้งคันแต่ผมว่าราคามันหลักแสนก็
นี่ขาดด้วย เออ ราคาปี๊ดเลย
ใช่
อา นี่ยังขาดเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เห็นอย่างงี้นะครับ สองพัน กว่าบาทนะ ใช่ย่อย อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่เคยเห็น หา หาดูยากเหมือนกัน นี่
ก็มีพวก
นะ
Adidas ก็บางทีหลุดมาเนี่ยครับผมว่าเนี่ย Adidas
หายากนะอันเนี้ย
สีทองอันนี้คือสภาพที่อย่างที่บอกว่าในกระสอบเนี่ยมันเป็นสภาพที่ไม่โดนน้ำก็มีมาเหมือนกัน
หาดูยาก เออ ครับ
ยังไม่ได้ใส่เลย
เพราะพูดถึงว่าเหมือนตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนกันนะในกระสอบเนี่ย
อย่างที่บอกในกระสอบเนี่ยมีมีหมดแต่ถ้า
บางทีมันมีเพชรฝังอยู่ข้างใน
ลูกต้องต้องหาเพชรต้องหาเพชรการเสน่ห์เสน่ห์ของแบบ
เออ นะ
อ่า
นะฮะ นี่ Harley
อ่าใช่กลุ่มชอบชอบฮาร์เลย์
นี่ครับ บางคนชอบเหมือนแนวศิลปะความเก่าอะไรเงี้ยครับ อย่างงี้ก็เป็นอูฐดูดบารากุ อย่างเงี้ยอา
นะส่วนมากตอนนี้ก็คือถ้าดีๆหน่อยก็จะเป็นของกำลังจะเป็นดูดบุหรี่ส่วนมากจะเป็นอูฐคาบบุหรี่ไว้ตัวนี้ผมเลยชอบก็ก็เก็บไว้เหมือนกัน
อา อา ให้เก๋นะครับ <clears throat>
มันดูดยิ่งกว่าบุหรี่ครับก็ก็เลย
เออ นางดูดบารากุครับคุณผู้ชม อาจจะโดนเซ็นเซอร์ได้นะครับอันนี้ <chuckles> นะฮะ ฮะ วันนี้มาต่อ ทีนี้พอสมมติว่า ถ้ามาที่ร้านคัดแยกอะไรไปเสร็จ เวลาขายแนะนำเขาด้วยไหมครับ
แนะนำก็ก่อนไปก็แยกให้แล้วแล้วก็แนะนำว่าพี่อ่าเพราะว่าเพราะเสื้อมันมันมันเยอะมาก
ครับ
มันเยอะมากหมายถึงว่ากลุ่มที่จะขายแล้วก็บอกลูกค้าใจเย็นๆค่อยๆไป
อา
ค่อยๆขายไปส่วนเสื้อขายแพงก็จะบอกลูกค้าแต่แรกว่าต้องทำใจว่า ออกช้านะเพราะว่ามันต้องรอเนื้อคู่
อ๋อ
รอคนที่ชอบ
แต่เราก็จะบอกเขาด้วยว่า เฮ้ย อันนี้มันแพงนะพี่ อะไรเงี้ย
แพงแพงต้องบอกไปก่อน
อา
บอกไปก่อนส่วนเขาจะไปขายเท่าไหร่ บวกลบเองได้ผมบอกไปสองร้อยหรือว่าราคาตลาดมันอยู่ประมาณร้อยหนึ่งลูกค้าจะไปร้อยยี่ร้อยห้า
อืม
หรือขายแค่แปดสิบบาท
ครับ
ตามตลาดเพราะว่าตลาดบางที่ขายได้แพงมาก
อืม
บางที่ขายได้เล็กๆก็ตามตลาดที่เราลองลอง ลองคลุกเขาให้มันเข้ากันให้เราอยู่ได้ขายได้แต่แค่ว่าไม่เอาหลักหลายร้อยไปขายหกสิบบาท
อืม อืม
หรือเอาหลักหกสิบบาทไปขายหลายร้อย
แทนที่เป็นเสีย เสียมูลค่าลงไปอีกอา
กลับกันไปกลับกันมาหรือว่ารวมกันแล้วไปขายราคาเดียวเราก็จะเราก็จะโดนปลาใหญ่มากิน
อืม อืม
ปลาเล็ก ก็จะมีมีเพราะเมื่อก่อนผมก็เป็น
มันจะมีกลุ่มที่เล่นอยู่
ผมก็เป็น
ครับ
ผมก็จะผมพยายามคิดว่าวิชาเราเยอะ
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปเอาเปรียบนะครับ ก็คือคุณลุงคุณป้าจะขายแค่ถูกๆเราก็ไปจับ เลือกในราวปุ๊บอ้าวตัวนี้
อืม
คุณป้าหกสิบบาทใช่ไหมจริงๆมันอาจจะมูลค่าร้อย สองร้อยสมมุตินะครับ
อา
ก็ก็ซื้อหกสิบบาทเราก็ไม่ได้เอาเปรียบอะไรแต่ว่าตัวนี้อ้าวหลุดมาละ
อื
มันอาจจะเป็น
ม
อาจจะเป็นฮาร์เลย์อะไรเงี้ยสมมุตินะครับหรือว่าอาจจะเป็นไอ้
อา
Camel อะไรไปอยู่ในราวหกสิบบาทอย่างเงี้ย
อา
โดยสมมติว่าป้ายมาสองตัวร้อยปุ๊บร้านนี้ปุ๊บแต่เนี้ยถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่ช่วยสกรีนให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็จะออกเร็วมาก อ่ะหกสิบบาทแต่ราคามันอาจจะอยู่ห้าร้อย
อ๋อ
แปดร้อย
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่เราบอกไปปุ๊บคุณค่าเขาขายได้สักสองร้อยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกำไรเยอะนะ
อืม
ขายกี่ตัวก็จะได้สองร้อยอะไรอย่างนี้แล้วถ้าไปทำขายเท่ากันหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนผมก็ขายเท่ากันตัวดีๆมันจะออกไปก่อน
อืม อืม
สุดท้ายมันจะค้าง
ก็เลยกลายเป็นว่า เสียดาย
เสียดายแล้วพ่อค้าเองจะเรียนรู้ด้วยตัวเองคือวันหนึ่งเดินเดินไปที่ไหนก็ช่างไปเห็นเสื้อเราหรือว่า
<laughs> ครับ
เอ้าตัวนี้เท่าไหร่อ่ะแกล้งถามดู
อืม
ถ้าเจอคำตอบว่าแปดร้อยอย่างเงี้ยเอาตายแล้วเมื่อวานขายไปหกสิบบาท
อืม
เขาจะเริ่ม เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเราต้อง
อืม
อย่าขยับเสื้อนะนี่คือเสน่ห์ครับเสน่ห์ว่า
ครับ
ไม่สามารถเป็นแพทเทิร์นว่ารับมาแล้วขายราคาเดียว
เนาะ
ไปรับมาเท่านี้
เพราะบางที เพราะบางทีอย่างบางลายที่แบบเก๋ ๆ อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม บางทีอย่าง มันเหมือนกับภาพศิลปะอะคุณผู้ชม เสื้อ เสื้อมือสอง บาง อย่างบางอันที่เป็น อย่างเช่น อ่า สมมุติยกตัวอย่าง เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวนี้จากเมื่อก่อนกี่บาทนะครับพี่
สองบาทถ้าผมจำไม่ผิด
สองบาท นะครับ
ถ้าผมมีฝา
ที่มีเขา ๆ อะครับอา
อ่ามีฝาสักอันหนึ่ง
อา
แล้วมีรถวิ่งมาแต่ตอนนั้นผมเด็กมาก
อา
จำได้พ่อผมเคยแลกอยู่เหมือนกันแล้วจะแงะฝาขึ้นมาแล้วแลกฟรีสองบาท
ครับ อืม
ถ้าผมย้อนเวลาได้ผมจะแลกสัก
สิบ ยี่สิบ
ผมจะมีสักเป็น
เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยแต่ว่าเนี่ย
เพราะตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ผมว่าราคาอย่างที่บอกว่ามันมันมันแล้วแต่คนจะปล่อยจริงๆแต่คนมากจะไม่ปล่อย
ครับ อืม
มันจะเก่าอาจจะเป็นสายเครื่องดื่ม น้ำมันเครื่องในยุคนั้นนะครับที่บางๆเก่าๆแต่ผมมั่นใจว่าสองบาทครับตอนนั้น
ฮะ อืม แล้วตอนนี้หลักพันครับที่จากสองบาทนะฮะ
ผมว่า
หลักพัน
อาจจะเป็นหลักร้อยไปปลายหรืออาจจะหลายพันก็ได้แต่อยู่ที่ว่า คนที่ปล่อยเขาจะปล่อยเท่าไหร่มันไม่มีมูลค่าที่ที่แน่นอนผมว่าอยู่ที่ความชื่นชอบแล้ว
อืม มันเหมือนความ ความ
เขาเก็บมากี่ปีเขาได้มายังไง
เหมือนการเล่นของเก่า
มากกว่า
เออ
นั่นแหละของเก่ามากกว่าแล้วตอนนี้ถ้าเครื่องดื่มนี่กำลังไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นโค้กเป็น
ปุ๊บ
เป๊ปซี่หรือเป็นอะไรเช่นถ้าหรือเหมือนเหมือนฝาที่เป็นสังกะสีสนิมขึ้นเดี๋ยวนี้ครับ
ยิ่งถ้าลายเก่าๆนะ
แพงเหมือนกันเหมือนกันแล้วแต่ว่ากลุ่มคนชอบ
นะ อืม ครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างลักษณะการขายนะครับ ถ้าใครมาที่ร้านพี่เก่ง ก็จะได้เปรียบนิดนึง เพราะพี่เก่งเขาคัดไว้ให้แล้ว
อ่า
แล้วจะบอกว่าด้วยพี่ขายเท่านี้นะ พี่ขายไม่ต้องคิดมากนะคุณผู้ชม มารับแล้วมาเรียนรู้แล้วเอาไปขายนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันครับว่า การตลาดเป็นยังไง แล้วจะติดต่อพี่เก่งเขายังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับผมใหม่ในช่วงนี้ช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องเทคนิคนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับโดยเฉพาะการเปิดร้านอาหารโอ้ มีอาหารหลายอย่างน่ากินนะครับแต่ว่าการเปิดร้านอาหารเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเลยครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็เลยมีเทคนิคนะฮะสั้นๆ มาฝากกันด้วยนะครับอย่างแรกเลยถ้าใครเปิดร้านแล้วเนี่ยโอ้โหร้านของคุณนะฮะเปื่อยแล้วก็ไม่น่าดูไม่น่าทานเลยนะฮะก็ทำให้ลูกค้านั้นไม่เข้าร้านครับเพราะฉะนั้นมาตกแต่งร้านกันดีกว่านะครับด้วยการใช้กิมมิคคือบางทีคุณคิดเป็นโลโก้ชื่อร้านแบบใหญ่ๆเลยนะเพื่อให้คนนั้นมาถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบกิมมิคนะที่ เป็นชามใหญ่อย่างนี้นะฮะโอ้โหถ่ายรูปทีนี่คือแบบน่ากินมากๆหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักการตลาดที่ยุคปัจจุบันนี้เขาใช้กันอยู่ด้วยอย่างที่สองครับคือเรื่องของพนักงานแล้วก็เรื่องของการแต่งตัวอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเข้าร้านไปปุ๊บการบริการนะฮะชุดพนักงานดูไม่โอเคหลายคนก็บอกว่าส่ายหน้าหนีก็เข้าร้านอื่นดีกว่าแต่ว่าถ้ามีการ train นะครับพนักงานที่มีการใส่ชุดนะว่าต้องสะอาดเรียบร้อยนะครับหรือบางคนบอกว่ามีหัว create ให้พนักงานแต่งชุดแปลกๆไปเลยเป็นชุดคอสเพลย์ก็ดีเป็นชุดลิเกก็ได้อันนี้ก็ถือว่าโก้ดีเหมือนกันนะครับต่อมานะฮะโอ้โหทุกอย่างดีหมดเลยแต่รสชาติอาหารแล้วก็อาหารเนี่ยไม่สดอันนี้เนี่ย ลูกค้าก็เบือนหน้าหนีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำสดแล้วก็ใหม่ทุกๆวัน ส่วนข้อสุดท้ายครับเรื่องของการบริการนะฮะลูกค้าอย่างที่บอกครับว่าเขาต้องการความเต็มใจพูดจาก็ต้องไพเราะนะครับ และที่สำคัญนะครับผมขอแบบกาดอกจันนิดหนึ่งช่วงนี้เนี่ยยุคเทรนด์นะฮะของ Wi-Fi ถ้าเกิดมีการบริการ Wi-Fi ฟรีนะครับก็จะทำให้คุณนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วด้วย เห็นไหมครับว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับหลักการตลาดในการเปิดร้านอาหารนะครับไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองนำไปปฏิบัติหรือว่านำไปทำดูแล้วกันครับ เชื่อว่าหลายร้านจะต้องขายดีอย่างแน่นอน เอาล่ะ และครั้งต่อไปนะครับผมจะมีเคล็ดลับอะไร อย่าลืมครับติดตามกันได้กับในช่วงนี้ช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีและก็รวยกันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเบรกที่แล้วเรามาเรียนรู้กันแล้วว่าเวลาขายจะขายยังไงนะครับ เพราะว่าพี่เก่งคนนี้นะครับ เขาไม่ห่วงวิชาครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะสนใจนะครับ อยากจะลองขายเสื้อผ้ามือสองดูบ้าง ลองมาที่ร้านพี่เก่งพี่เก่งร้านอยู่ตรงไหนนะครับ บอกคุณผู้ชมที
จริงๆอยู่ตรงบางใหญ่
บางใหญ่
บางใหญ่แล้วก็เอาหลักๆก่อนก็คือตอนนี้จะมีเซ็นทรัลเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวสเกตตรงเซ็นทรัลบางใหญ่นะครับ
ร้านที่ไหนอะ อ๋อที่จะเปิดใหม่เนี่ย
ใช่ครับเอาเอาใหญ่ๆก่อนถ้ามาแถวนี้ได้ปุ๊บ
ครับ
เดี๋ยวโทรหาผมอะไรอีกทีนึงแต่ถ้าซอยเข้ามาหลักๆคือมันจะอยู่ในซอยวัดเสาธงหิน
อืม วัดเสาธงหินนะฮะอ่า
ครับผมเลยกศนบางใหญ่มาสักสองร้อยเมตรเข้ามาในซอยครับหมู่บ้าน
ครับ
ใหญ่ๆละลินเพอร์เฟกอะไรพวกนี้ครับจะอยู่ในซอยนี้แหละแต่ว่า
อืม อืม
มาไม่ถูกยังไงเนี่ยถ้ามาถูกบางใหญ่ซิตี้
ครับ
หรือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
อืม
หรือเซ็นทรัลเวสเกตที่กำลังจะเปิดใหม่ประมาณสักสองเดือนเนี้ยถึงละ
อืม อืม โทรมา
ใกล้ๆร้านร้านใกล้ๆละ
โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าครับ
ครับคุณผู้ชมท่านใดที่จดไม่ทันนะครับ
ติดต่อ
ก็เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับ ลองดูครับว่าถ้าอยากจะมีความรู้เรื่องวิธีการขายเสื้อผ้ามือสองลองเข้ามาคุยพี่เก่งดูนะฮะเพราะพี่เก่งเขาจะบอกทุกอย่างว่าเสื้อผ้าแบบนี้ควรจะขายเท่าไหร่เสื้อผ้าแบบนี้ขายและที่ง่ายสุดนะครับ
ได้ครับ
พี่เก่งเขาคัดไว้ให้หมดละ ไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องมาเสี่ยงนะฮะว่าคุณซื้อมา กระสอบหนึ่ง
ก็จะมีตั้งแต่ยังไม่คัดเลยกับคัดไว้ให้แล้วหรือว่ามาแล้วสั่ง
อ่า อ่า หมดเลยมีมีแบบนี้ก็มีขาย
เอาแบบว่าอยากได้แบบไหนอ่ะพยายามจะตอบสนองทุกอย่างมีทุนเล็กๆมีทุนกลางๆมีทุนก้อนใหญ่พร้อมที่อยากจะขายส่งเลยก็ได้
อ่า ทุกอย่าง ครับ อ่า
มีมีหมดเป็นเอเจนต์ต่อตามต่างจังหวัดต่ออะไรต่อ
อ๋อ ไม่ห่วงวิชา
ไม่ต้องครับไม่ห่วง
สุดยอดครับผู้ชายคนนี้นี่ทำธุรกิจมาจากที่ลองทำเองนี่แปดปีละ
ถ้าถ้ารวมขายขายปลีกขายอะไรถ้ามาเจ็ดแปดปีรวมที่ลาออกจากงานมาน่าจะเจ็ดแปดปีแล้วครับ
ใช่ไหมครับ อืมแล้วอย่างนี้พี่เก่งมีข้อคิดในการดำเนินชีวิตยังไงครับถึงแบบ ลาออกแล้วก็จนมาทำธุรกิจจนทุกวันเนี้ยครับ
ตอนนั้นเลยนะครับผมว่าทำในสิ่งที่ชอบก่อน
ครับ ครับ
ผมว่าทำอะไรก็ได้ที่ที่ที่เราชอบอะครับมันจะมีความสุข
ครับ อืม
ไอ้เรื่องกำไรเรื่องผลตอบแทนทุกคนก็ต้องต้องอยากได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ผมคิดว่าอย่างที่บอกว่าตื่นมาถ้าเรายังอยากจะไปทำงานออฟฟิศคุณอาจจะเล็งสาวไว้ที่ชอบคุณก็อยากจะไปทุกวัน
อา อา
แต่ถ้าคุณเริ่ม
เริ่มมีเมียแล้วอาไม่ได้ไม่ได้เล็ง <chuckles>
เริ่มไม่มีอะไรละ แล้ว คุณก็เริ่มเบื่อแต่ถ้าออกมาทำเสื้อเนี่ยเช้ามาผมอยากออกมาทำ
อา ครับ
ผมอยากนั่งคัดเสื้อลูกค้า
เอาความรักนำมาก่อน
ใช่มัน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 จะบอกทำอะไรปุ๊บ
อืมความชอบในสิ่งที่ทำ
ทางที่ทำแล้วแล้วไอ้ส่วนเรื่องดีไม่ดีมันจะมีผมว่ามันจะมีแรงผลักดันที่ที่ทำให้ให้เราประสบความสำเร็จต่อหนึ่งเราผมว่าต้องชอบ
อืม
เพราะอยู่กับมันไปชอบแล้วเรามาเรียนรู้กับมันแล้วทำไปไม่เบื่อ
อืม ครับ
ผมว่างานทุกอย่างเริ่มจากเล็กๆไม่ต้องไปใหญ่มากเริ่มจากสิ่งตัวเองชอบอย่างผมก็เอาของตัวเองมาขายก่อนชอบ
อืม อืม อืม
แล้วเราค่อยค่อยเติบโตแล้วมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยแล้วก็ผมว่าจังหวะหลายๆอย่างแล้วก็อะไรเดียพรสวรรค์ก็ก็อาจจะมีมาบ้างสำหรับสำหรับ
ค่อยเติบโตไป อา อา เป็นส่วนประกอบ
เป็นเป็นส่วนประกอบก็หรือประสบการณ์ต่างๆ
อา โอเคครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้ความรู้ไปมากเลยนะครับ เพราะว่าพี่เก่งนี่ไม่หวงวิชา ยินดีที่จะบอกคนที่มาซื้อว่าจะขายไงอะไรยังไงนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ทางรายการทำงานทำเงินของเรานะครับ ก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับ ไว้ให้กับพี่เก่งนะครับ ไว้ให้ทานทุกวันแข็งแรงทุกวันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะขอบคุณมากนะคร
ครับ ครัับ
บ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับธุรกิจเสื้อผ้ามือสองวันนี้กับพี่เก่งครับ เก่งเสื้อผ้ามือสองนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะรับไปขายก็ลองดูนะครับ เพราะว่าต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่ครับ อย่างเช่นบางคนซื้อไปตัว ยี่สิบห้า บาทก็ไปขาย ห้าสิบ บาท หรือ สามสิบ บาทก็ไปขาย หกสิบ บาท แล้วสินค้าไม่เสียหายด้วยครับ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้ามือสอง หรือจะเสื้อผ้าที่เก่าๆนะครับคุณผู้ชมบางทีคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นคุณค่านะครับ อย่างนี้ตัวนี้นะครับของพี่เก่งใส่มา ยี่สิบ กว่าปี ตอนนี้จากราคาไม่กี่บาท สองพัน กว่าบาทแล้ว บางทีเราอาจจะไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับ แต่พอนานไปแล้วเนี่ยคุณค่ามันเพิ่มขึ้นมา เหมือนการทำงานของเราครับ เราต้องอาศัยประสบการณ์ ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญประสบการณ์ทำมากี่ปีแล้วคุณค่าในการทำงานของเราก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจจะลองทำธุรกิจเสื้อยืดมือสองนะครับ ก็ลองติดต่อพี่เก่งดูนะครับ หรือจะเข้าไปดูในแฟนเพจก็ได้ครับ ของพี่เก่งนะครับ เสื้อยืดมือสองนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่าถ้าทำธุรกิจนี้จะเป็นยังไงก็ลองเข้ามาคุยกับพี่เก่งเขาดูได้นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ เราขึ้นไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้สำหรับวันนี้โชคดีครับ